เรามาเริ่มกันนะครับจาก pitcher ของบริษัทแรกที่จะขึ้นมาบนเวทีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมที่1นะครับบริษัทเบนสุจำกัดกับนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของอาการปวดเรื้อรังนำเสนอโดยคุณปฏิภาณหอมไกลลาดครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้เวลาท่านนะครับเพื่อเป็นการให้เวลาได้ตรงกันแล้วก็เท่าเทียมกันทุกคนนะครับท่านมีเวลาในการทำ pitching ทั้งหมด5นาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
เรากำลังอยู่ในโลกแห่งความปวดนะครับ 20% นะครับของประชากรเนี่ยกำลังประสบกับปัญหาปวดเรื้อรังนะครับ เราบริษัทเบนสุมีทางออกจากความปวดประสิทธิภาพสูงและปลอดภัยนะครับ เราเป็นผู้บุกเบิกนำเบต้าไพนีนนะครับ สารสกัดลดปวดเป็นนวัตกรรมตัวใหม่นะครับที่มาลดปวดมาสร้างสังคมสุขภาพดีส่งเสริม longevity ภายใต้แบรนด์สุวรรณครับ หลายคนนะครับเลือกแก้ปัญหาอาการปวดด้วยการกินยา แต่ในระยะยาวนะครับก่อให้เกิดปัญหากับระบบตับไตหัวใจและหลอดเลือดนะครับ เบต้าไพนีนของเราเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเป็นทางออกจากปวดได้โดยไม่ต้องกินยา ผลการทดสอบชี้ชัดแล้วนะครับว่าเบต้าไพนีนเนี่ยมีค่าลดปวดที่สูงกว่าไดโคลฟีแนกซึ่งเป็นยาเคมีตัวแรงใช้ในการลดปวดข้อปวดกระดูกนะครับ เราสกัดเบต้าไพนีนออกจากมะกรูดและใช้ลดปวดเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ผลงานวิจัยเนี่ยสร้างผลลัพธ์เชิงประจักษ์เบต้าไพนีนมีความสามารถลดปวดสูงกว่ายาเคมี และมี antioxidant ที่สูงมาก ช่วยฟื้นฟูอาการบาดเจ็บให้หายได้อย่างรวดเร็วนะครับ เราเป็นคนที่สร้าง utility ใหม่ให้มะกรูดเนี่ยวันนี้ลดปวดได้ คุณค่าส่งมอบนั้นเนี่ยทำให้เราได้รับอนุสิทธิบัตรกระบวนการสกัดและผลิตนะครับ เราจดเครื่องหมายการค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เทียบกับสมุนไพรแก้ปวดแบบดั้งเดิมนะฮะ เบต้าไพนีนมีความสามารถมีพลังในการลดปวดมากกว่าหลายเท่านะครับเนี่ยแหละครับคือสมุนไพร New S Curve เพราะมันคือ herb ที่เท่ากับ medicine นอกจากความแรงแล้วนะครับ มีโมเลกุลขนาดเล็กมาก ซึมสู่ผิวชั้นลึกนะครับบำบัดบรรเทา ระบบประสาทสื่อความปวด ยับยั้งการหลั่งสารโพสตากลาดิน E2 AKA เจ้าตัวปวดนะครับ เราพัฒนาเบต้าไพนีนไปสู่ผลิตภัณฑ์รูปแบบสเปรย์ Suwan Spray เป็นสเปรย์แก้ปวดที่ใช้ได้ทั้งระดับ Home Use นะครับ แล้วก็ Clinical Use Suwan เป็นสินค้าแก้ปัญหาปัญหาที่ว่าเนี่ยมีมูลค่าตลาดกว่า 20,000 ล้านบาทต่อปีและมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มตัวแล้ว แล้วก็ลูกค้าของเราเนี่ยคือกลุ่ม Baby Boomer และ Gen X นะครับ เราวางตำแหน่งทางการตลาดนะครับไว้ที่กลางค่อนบน โดยส่งมอบตัวยานวัตกรรมที่สูงกว่ารายอื่นๆนะครับ1ขวดของเราเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง 350 ปั๊ม สร้างประสบการณ์คุ้มค่าให้กับผู้ที่ได้ใช้ ช่องทางการตลาดของเราเป็น Omni Channel นะครับ ออนไลน์เนี่ยเรามีหลายแพลตฟอร์มนะฮะครอบคลุม e-commerce ตามเทรนด์ผู้บริโภค ส่วนออฟไลน์เนี่ยเรากระจายสินค้าไปยังแหล่ง Health Concern คลินิกกายภาพ ร้านขายยา สปา sport complex และเซเว่น ด้านตลาดต่างประเทศเนี่ยเรามี partnership กับมาเลเซียนะครับ เร็วๆนี้กำลังจะส่งออกอีก shipment ไปมาเลและลาว เป็นความภูมิใจที่เราสามารถผลักดันเบต้าเพนินจากมะกรูดไทยเนี่ยนำรายได้กลับเข้าประเทศสร้าง GDP เราเข้าสู่ Commercial Stage ปี 2022 นะครับ แล้วก็ปิดงบปีก่อนที่2ล้าน7คาดว่าปีนี้จะปิดได้ราวๆ 4 ล้าน ตอนนี้เรากำลังทำการ boost การตลาดเพื่อสเกล โดยมีเป้าหมายแตะ 60 ล้านนะครับในปี 2027 Master Plan 3 ปีเพื่อสเกลให้ได้ตามเป้า เริ่มที่ปีนี้เป็นการ boost ออนไลน์ สร้าง engagement ฐานลูกค้า BCG B B B2C นะฮะปีถัดไปเนี่ยขยับโมเดลธุรกิจเป็น B2B นะครับ ทำ price competitive ส่งสุวรรณไซส์เล็กเข้า 7-Eleven ที่มากสาขาขึ้น แล้วก็เข้าร้านขายยา Big Chain ส่วนปี 2027 เนี่ยเรามีแผนที่ใช้เส้นทางขึ้นนวัตกรรมจัดซื้อจัดจ้างนะครับ เติบโตแบบ B2G นะครับ เส้นทางนี้จะเป็นการตีกัน Product Me Too ไปในตัว ปัจจุบันเรามีอยู่ 4 SKU ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย โดยสุวรรณสเปรย์เป็น Product Hero วันนี้นะครับเรา เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจในธุรกิจนะครับ Health and Wellness นะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ เราเปิด Raise Fund ที่ 5 ล้านบาท ตอนนี้เราอยู่ช่วงสเกลนะครับ โดยแลกกับหุ้น 15%ในช่วง 3 ปีที่เราทำการสเกลเนี่ย 15%ที่ VC ลงมาเนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มเป็น 9 ล้านบาทในปี 2027 ยังมีโอกาสอีกมากมายที่รอเราอยู่อีกนะครับ ในการนำเบต้าเพนีนไป collab กับอุตสาหกรรม wellness อื่นๆ ซึ่งมีมูลค่าตลาดที่สูงมากนะครับ และเราทำจริงเราทำแล้วนะครับ วันนี้เราเอาเบต้าเพนีนเนี่ยไป collab กับสตาร์ทอัพสายเครื่องนอนทำ room wellness spray ช่วยในการนอนหลับนะครับ เพิ่งส่งมอบไป 5,000 ขวด แล้วกำลังทำแผน production ใหม่ วันนี้นะครับแบรนด์สุวรรณกำลังได้รับความนิยมเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฐานลูกค้าซื้อซ้ำบอกต่อเนี่ยมีมากขึ้นแบบออร์แกนิกนะฮะเราภูมิใจที่สามารถสร้างความสุขจากความไม่ปวดได้ด้วยเบต้าไพนีนนะครับ ทุกท่านครับ มาเติบโตในอุตสาหกรรม Wellness and
เอาละครับหมดเวลาครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณปฏิภาณจากบริษัทเบนสุจำกัดด้วยนะครับและได้รู้จักเบนต้าเพนนีนแล้วนะครับที่จะช่วยแก้ปวดทีนี้อีก 5 นาทีสำหรับคำถามจากคณะกรรมการครับท่านไหนมีคำถามจะถามคุณปฏิภาณเชิญได้เลยครับ
ครับสอบถามนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการนำเสนอที่สวยงามนะครับที่จะสอบถามนิดนึงก็คือในแง่ของตอนนี้เนี่ยโดย branding นะครับก็คือจดเป็นยาสมุน ไหมครับ ใช้ในเรื่องของการบำบัดใช่ไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นคือสินค้าตัวนี้ก็เราเรียกว่าเป็นโฟกัสในเรื่องของการรักษาใช่ไหมครับ
ตอนแรกเนี่ยคือต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ มันยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
ครับ
เรายังไม่สามารถจดเนี่ยคือความตั้งใจเราจดเป็นยา แต่เบื้องต้นเนี่ย timing เราต้องลองเริ่ม launch ตลาดแล้ว แล้วก็เริ่มมีคู่ค้าจากต่างประเทศเข้ามาสนใจ ดังนั้นมันต้องจดในแง่ใดแง่หนึ่ง เราก็จด under cosmetic ครับเป็น ตัวจดแจ้งไปก่อน และตอนนี้เร็วๆนี้ภายในประมาณเดือนไม่เกิน 2 เดือนข้างหน้าเนี่ยครับเรากำลังจะได้คอ3ครับ
โอเค
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดแกร่งเลย เรามีทั้ง cosmetic และมีทั้งยาที่พัฒนาจากสมุนไพร ทีนี้จุดเด่นของการที่เราจด under cosmetic เนี่ยต้องบอกว่า จากประสบการณ์ที่เราได้ทำการค้ากับต่างประเทศเนี่ย การนำเข้าแบบระเบียบแบบยาเนี่ยจะค่อนข้างยาก ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่เราไปจดเป็น under cosmetic ก่อนครับ
โดยในแง่ของโดยกลุ่มเป้าหมายเนาะนะครับเน้นในแง่ของ
ครับ
Gen X ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแสดงว่าณตอนนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าในเชิงของแบรนด์ เราเรียกเป็นการ branding นะครับ
ครับ
ณตอนนี้ก็คือยังไม่มีในแง่ของการ endorse โดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่าใช้ลักษณะเหมือนกับเป็น test ถูกต้องไหมครับ
ต้องบอกว่าเรามีเป็น lab ที่ certify นะครับว่าอันนี้เป็นการรักษาที่เราไปเทียบกับยาแรงอย่างที่กล่าวนะครับ แล้วก็เรามีผลการที่เราเก็บทำเป็น Market Survey ของเราด้วยเลยโดยกลุ่มที่เป้าหมายเนี่ย เป็นกลุ่มสูงวัยด้วยนะครับแล้วก็เก็บ feedback เขาเรียกว่าเป็น Social Proof เป็นรีวิวต่างๆครับ ซึ่งอันนี้เป็นที่น่าสนใจว่า beta-pinene มันไม่ใช่แค่งานวิจัยที่อ้างอิงว่ามันแรงดีมันดีจริงๆ แต่ feedback เข้ามาเนี่ยเราถึงกับทำให้เราแบบเซอร์ไพรส์ว่ามีคนเปรียบเทียบว่าเอ๊ะมันมีสเตียรอยด์หรือเปล่า มันมียาชาหรือเปล่าทำไมมันใช้ได้ดีอย่างนี้ครับ จากกลุ่มผู้สูงวัยนะครับ
โอเคคำถามสุดท้ายนะครับ
ครับ
ในแง่ของ unique ของเทคโนโลยีหรือว่าของสารนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อสักกี้สังเกตเป็นอนุสิทธิบัตรของกระบวนการสกัดเบต้าพีนีนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะนั้นคือในแง่ของคู่แข่งที่จะเข้ามาในอนาคตมีกระบวนการในการที่จะเป็น
ครับ
Market Protection อย่างไรได้บ้างครับ
อ๋อ อันนี้ผมมีการ protect ไว้ เราใช้วิธีเป็นทิ้ง digital footprint ไว้ครับ ตอนนี้ไม่ว่าทุกท่านจะ search นะครับ ลองเข้า GPT เข้า Perplexity หรือเข้า Gemini เรา search beta-pinene แก้ปวด มันจะขึ้นเราคนเดียวครับ เราเป็นการฝังไว้แล้ว เพราะว่าโน้ตฮาวเนี้ยมันจริงๆอ่ะ มันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของเราที่เป็นหมอยาเมื่อ 130 กว่าปีก่อน ดังนั้นเราเคลมเราปักหมุดไว้เลยในพวกโซเชียลใน SEO ต่างๆ ว่า beta-pinene ของ Suwan สเปรย์ของบริษัทเบนสุคือมาเป็นที่ 1 เป็นเจ้าแรก แล้วเรามีแผนที่จะต่อยอด beta-pinene จากผลิตภัณฑ์แก้ปวด เป็นสิ่งอื่นๆอีก ดังนั้นตรงนี้เราปักธง beta-pinene ไว้ครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับประเทศไทยในอนาคตด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ตัว Product ผมชื่นชมว่าดีมาก คราวนี้มีคำถามว่าแน่ใจได้ยังไงจะทำตลาดให้โตตามที่คุณ forecast ไว้ครับ ขอสั้นๆ
อ๋อได้ครับก็คือปีแรกนะครับ B2C เนี่ยคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันมีการสเกลได้ในเรื่องของ online marketing นะครับซึ่งเรา ต้องบอกว่ามีความเชี่ยวชาญพอสมควรในการยิง ad อะไรพวกนี้ดังนั้นมันจะมีตัวชี้วัดเป็นค่า ROAS พวกอะไรเราสามารถ predict ได้ว่าเราจะสเกลเท่าไหร่แต่มันขึ้นอยู่กับงบประมาณการตลาดที่เราใส่ลงไปส่วน B2B ช่วงที่2เราได้วางเซเว่นแล้วเรามีบทเรียนเรามีประสบการณ์แล้วว่าแบบไหนที่มันจะไปได้กับพวก convenience store นะครับเราก็จะทำการ sizing มันให้มันเกิด price competitive แล้วก็เราจับไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่เข้าเซเว่นทั้งหมดนะฮะเราก็ตั้งเป้าไว้ว่า 200,000 ชิ้นต่อปีก็ทำให้ถึงเป้านั้นได้ส่วนปีที่3เนี่ยจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐถ้าเราใช้แต้มต่อนะครับในการเป็นนวัตกรรมขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยเข้าจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยมันสามารถจะบิวยอดขายได้เหมือนกันครับดังนั้นตัวเลขกลมๆที่เราสรุปมาเนี่ย3ปีเนี่ยมันสามารถปั้นได้ถึง60ล้านนี่ยังไม่รวมตลาดต่างประเทศนะครับ
ผมอาจจะแค่แนะนำแล้วกันมันไม่น่าจะตอบไปทัน สามเรื่องฮะเรื่องแรกผมขอแนะนำเรื่อง packaging นะครับคุณแม่ผมเนี่ยก็จะชอบอะไรประมาณนี้ประเด็นแรกคือเป็นแก้ว
ครับ ครับ อ่า
ประเด็นที่ 2 คือน้ำหนัก
ครับ
นะครับ อันนี้คือกลุ่ม Silver Gen ผมไม่แน่ใจว่าพอ sizing แบบนี้น้ำหนักแบบนี้เนี่ย ความปลอดภัยหรือว่าการพกพาสะดวกแค่ไหนนะครับอันนี้หนึ่งประเด็น
ครับ
ประเด็นที่ 2 ผมว่าคนวัยทำงานก็น่าสนใจ ถ้าอันเนี้ยสามารถเป็น packaging ดีๆ สามารถทำสีที่เป็น color trend
ครับ
นะครับ หรือว่าเป็นพาสเทลแล้วก็อาจจะเล็กลงมาหน่อยเนี่ยนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็น มันน่าจะเป็น welcome package สำหรับคนเข้าไปทำงานที่ไหน
ครับ
ไปเข้าปุ๊บอย่างผมอยู่เซ็นทรัลเข้าปุ๊บเนี่ยเขามี welcome package ให้อีตัวเนี้ยช่วยอย่างดีเลยปวดเมื่อยปวดหลังเนี่ย
ครับ
นะฮะลองดูถ้าเกิดจะจอยกับJobDB อะไรก็บอก
โอเคครับขอเสียงปรบมือกับคณะกรรมการนะครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็คุณปฏิภาณหอมไกรลาศจากบริษัทเบนสุจำกัดนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับเราก็ได้รู้แล้วนะครับถึงที่มานะครับของผลิตภัณฑ์แรกน่าสนใจทีเดียว แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการด้วยนะครับ